ตอนนั้นเราอยู่ปีสี่เทอมสองแล้ว อีกครึ่งเทอมอ่ะเราจะจบแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณพ่อเสียก่อน ไม่อยากเข้าครัว ไม่อยากเห็นบรรยากาศ ไม่อยากใช้เครื่องปรุงที่พ่อซื้อมาให้หมด ไม่อยากทำอะไรเลย คือเขาก็เสียงสั่นเครือเลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าแบบต่อไปเนี่ยแม่จะไม่สบประมาทเตยอีกแล้วอะไรเงี้ย จนวันนี้มันเหมือนเป็นจุดประกายว่าแบบ เออ จริงด้วย แม่แม่ยอมรับแล้วนะอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ เชฟเตย พัชชา กัลยาณมิตร MasterChef Thailand Season สาม ค่ะ เจ้าของแบรนด์ Pasta Solution ค่ะ จุดเริ่มต้นเลยอะที่เตยชอบทำอาหารเลยคือเตยเริ่มจากที่เห็นทั้งคุณยายแล้วก็คุณพ่อทำอาหารตั้งแต่แบบเราเด็กมากๆอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราเลิกเรียนปุ๊บคุณพ่อเขาก็จะพาเราไปตลาดไปดูวัตถุดิบนู่นนี่นั่นเพื่อจะซื้อกลับมาทำที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะให้เราอ่ะคอยเป็นลูกมือชิมแล้วมันอร่อยคือมันเป็นรสชาติฝีมือพ่อเรารู้สึกว่าเออเราอยากเป็นแบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยเราชอบมันซึมซับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะที่เรารู้สึกว่าเราแบบโอ้โหเราอยากเป็นเชฟเลยอ่ะมันคือช่วงตอนประมาณสักประถม ก็คือวันนั้นเราทำเป็นเมนูนึงเนี่ยแหละให้คุณพ่อกับคุณแม่ทานคุณพ่อพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะมีพรสวรรค์นะเราอ่ะ คือแค่คำพูดเล็กๆของพ่อกับแม่มันทำเป็นจุดประกายให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอาหารอ่ะแล้วก็พอเราขึ้นมอต้นปุ๊บอ่ะเราก็ดูว่ามหาลัยอะไรที่เราจะเข้าได้คือเราไม่ได้มองว่ามปลายเราจะเรียนอะไรแล้วเพราะเรารู้แล้วว่าฉันอยากเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่พอรู้ว่าเราอยากจะเป็นเชฟเงี้ยคือเขาก็แบบกุมขมับแล้วเพราะว่าเขารู้สึกว่าอาชีพเชฟทำอะไร มันทำอะไรได้นอกจากจะเป็นเชฟในโรงแรมหรอหรือจะมาเปิดร้านอาหารหรอซึ่งบ้านเราไม่ใช่บ้านคนรวยนะเราจะมีเงินทุนที่ไหนมาเปิดร้านนั่นหมายความว่าลูกเราต้องเป็นพนักงานโรงแรมแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วคุณแม่เขาก็เหมือนบอกว่าเฮ้ยไปเป็นพนักงานแบบประจำไหมหรือว่าเข้าสายสามัญไหมอะไรเงี้ยคือคุณแม่เขาเป็นพนักงานประจำมาทั้งชีวิตดังนั้นเขารู้สึกว่าการเป็นพนักงานประจำอ่ะมันคือสิ่งที่มั่นคง คือเขามองเห็นในอาชีพเขาแหละว่าเส้นทางมันจะเป็นยังไงแต่พอมันเป็นอาชีพอื่นอ่ะเขามองไม่เห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถผลักดันลูกได้อะไรเงี้ยเขาจึงอยากให้ลูกอ่ะไปในทางที่เขาแบบมองเห็นมากกว่าเขาจะได้ช่วยได้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือคุยกับคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็บอกว่าเออถ้าอยากจะเข้าเรียนด้านนี้ก็ไปที่ดุสิตธานีสิอะไรเงี้ยคุณพ่อก็จูงมือไปเลยไปสมัครแล้วก็บอกแม่ว่าสมัครแล้วจ่ายค่าเรียนแล้วจ้า ตอนนั้นเราอยู่ปีสี่เทอมสองแล้ว อีกครึ่งเทอมอ่ะเราจะจบแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณพ่อเสียก่อน คือคุณพ่อเนี่ยเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว คือคุณพ่อเป็นเบาหวาน เขาเสียเราก็เคว้งไปเลยว่า อ้าว เราเรียนจบไปเพื่อใครอ่ะ เออ เราอยากให้เขาเห็น คือเขาคือคนที่เราอยากให้เห็นมากที่สุดเลยอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มองถึงแม่ด้วยอ่ะ แล้วก็ไม่อยากเข้าครัว ไม่อยากเห็นบรรยากาศ ไม่อยากใช้เครื่องปรุงที่พ่อซื้อมาให้หมด ไม่อยากทำอะไรเลย ในขณะที่แม่ก็เป็นเหมือนกัน คือแม่ก็ไม่อยากอยู่บ้าน คือทุกคนเคว้งหมดจนถึงขั้นว่า มันต้องขายบ้านแล้วล่ะ อยู่บ้านหลังเนี้ยไม่ได้ เพราะบรรยากาศทุกอย่างมันทำให้ทุกคนแบบดาวไปหมด เราอะบอกทุกคนว่าเราเข้มแข็ง เราแบบเฮ้ยชิล แต่จริงๆแล้วเราหลอกตัวเองมาตลอดเลย เราหลอกว่าพ่อไปเที่ยวต่างประเทศ เออ เดี๋ยวพ่อก็กลับ เขาไม่ได้ไปไหน เขาไปต่างประเทศเว้ย เดี๋ยวเขาก็กลับ คือมันเป็นการหลอกตัวเองแบบซ้ำๆอ่ะ แต่เรารู้ คือถึงขั้นแบบเราฝันอ่ะ ในฝันก็ยังพูดว่าแบบ อย่าหลอกตัวเอง คือพ่อตายไปแล้วเว้ย ตื่นมาเราก็ร้อง คือแต่เราอยู่คนเดียวไง ขับรถเราก็ร้องอะไรเงี้ย ขับรถไม่มหาลัยเราร้องทุกวัน ทุกเช้าและทุกเย็นที่กลับมาตาบวมตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะแบบหลบๆขึ้นไป แล้วเราก็เหมือนเราโยนหน้าที่ที่ต้องดูแลแม่ให้พี่ไปเลย เราเราก็จะแบบ ไม่คุยกับพี่ ไม่คุยกับแม่ กลับบ้านมาอยู่ในห้องคนเดียว เราก็ค่อยๆห่างจากแม่มาเรื่อยๆ จนทุกคนขายบ้าน พี่สาวไปอยู่อเมริกา มันคือเหลือเรากับแม่สองคนแล้ว เราไม่เคยถามแม่เลยนะ จนถึงทุกวันนี้ว่า ตั้งแต่พ่อเสียมาแม่เป็นไงบ้าง หนำซ้ำเรายังเป็นภาระให้เขาอีก เพราะว่า เราไปทำงานในส่วนที่เราไม่ถนัดแล้วเราก็เครียด กลายเป็นว่าแม่ต้องมาดูแลเราต่อ เขาก็คอยดูแลแบบใส่ใจเราเรื่องอาหารเรื่องอะไรแทน ทั้งที่เขาก็ทำกับข้าวไม่เป็นด้วยนะ แต่ว่าเขาก็พยายามแบบเปิด YouTube ดูว่าแบบมันต้องทำยังไง ทำนู่นทำนี่ให้ลูกกินยังไงดี เดี๋ยวแม่ขับไปซื้อ ผิดผิดถูกถูกแบบฝากซื้ออันนี้ได้อันนั้นมา แม่ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่คือเราก็ไม่ได้โมโหเขานะ เรารู้ว่าเขาพยายามเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย อาหารที่แบบเขาจะทำบ่อยมากเลย คือแกงจืด ผักหมูสับผักกาดอะไรเงี้ย ซึ่งคือเขาใส่แบบ น้ำผงปรุงรสผักหมูจบ แต่มันอร่อยไง คือเรากินแล้วมันแบบ ทำไมแกงจืดแม่มันอร่อยจังวะ ความรู้สึกห่างที่มันห่างไปช่วงแรกอะไรเงี้ย มันกลับมาแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ เออเขาก็ห่วงใยเราเนาะ จากคนที่ไม่ถนัดเลย กลายเป็นว่าเขาต้องทำงานด้วย แล้วเขาก็ต้องคอยดูแลเราด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยกลับมาแบบสนิทกันมากขึ้น พอเราเรียนจบปุ๊บแล้วเราคิดว่าเราอ่ะไม่อยากทำครัวแล้ว ก็มีพี่บอกว่า เอ้ยลองไปเป็นแอร์ดู เพราะว่าเป็นแอร์ได้เงินเยอะนะ ก็เลยลองไปสมัครสายการบินนึง แล้วมันดันได้ แต่ว่าด้วยความที่แบบเราชอบงานบริการ เราก็คิดว่าเราเอาอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้แค่งานบริการไง ทุกคนก็มองแค่ว่าแอร์ต้องไปเสิร์ฟอะไรเงี้ย แต่จริงๆคือหนัก safety มากๆในทุกๆวัน คือแบบ manual คือมันหนามาก แล้วเราต้องจำให้ได้ทุกหน้าว่าเกิดอะไรขึ้นทำยังไง ถึงแม้กระทั่งว่าเราจะทำคลอดผู้โดยสารบนเครื่องยังไง ต้องผ่ายังไง ฉันจำได้แต่ซูวี เออจำได้แต่แบบการหมัก จำได้แต่จิ๊กโฉก แต่ละประเภทคืออะไร แต่แบบฉันต้องมานั่งจำเครื่องมือแพทย์แล้วแบบ อ้าว ไม่เหมือนที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเครียดมาก ตอนแรกแม่ก็บอกให้สู้ เตยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ เด็กวัยหนูมันเป็นอย่างนี้แหละ แบบเดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็ชิน แต่แบบแม่หกเดือนแล้วมันไม่ชิน ทนอยู่กับมันประมาณหกเดือน จนมีวันหนึ่งอ่ะแม่เดินมาพูดว่า เออเมื่อคืนแม่ฝันถึงพ่อ แม่ถามพ่อว่าเอาไงดีกับเตย คือเขาคงเครียดจนเก็บไปฝันนะแม่อะให้ลูกลาออกดีไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ย คงประมาณนั้น แล้วพ่อเขายิ้มให้ แล้วตื่นมาก็แบบดีดนิ้วอ่ะ เดินมาเปิดประตูบอก ถ้าอยากจะลาออกก็ลาออกเลยนะ พ่อบอกว่าลาออกได้ แล้วเขาก็ปิดประตูเราก็ตื่นมา ฮะ เราก็เลยอ่ะแม่อนุมัติแหละ ลงจากไฟล์บินมาวันนั้นคือลากกระเป๋าไปที่ออฟฟิศแล้วก็หนูจะมาลาออกค่ะ คือตอนลาออกเราตัดสินใจว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรในอนาคตอ่ะ เราต้องยอมรับมันให้ได้นะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คือเอ็งเลือกแล้ว มีเพื่อนสนิทคนนึง เตย MasterChef ซีซั่นสองมาแล้ว ไปสมัครดิ ฉันว่าแกทำได้เว้ยอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็ยังไม่เข็ดกับแอร์นะ เราก็ยังยื่นสมัครแอร์อีกสายการบินนึงไปอะไรเงี้ย บอกเพื่อนว่าแบบเฮ้ยแกเราสมัครแอร์อยู่อ่ะ เรากลัวว่าถ้าเกิดว่าเราแบบติดแอร์เดี๋ยวแข่งมันจะมีปัญหาอะไรเงี้ย พอซีซั่นสามเราอ่ะลืมไปแล้ว เพื่อนก็ส่งลิงก์มา ตึ้ง มันเปิดรับแล้วนะ ไปสมัครเดี๋ยวนี้อัดคลิปวิดีโอส่งไปแล้วมันก็เข้ารอบ เราอ่ะแค่พูดกับแม่ว่า เออคุณแม่เดี๋ยวเตยจะไปสมัคร MasterChef นะ เขาก็อ๋อโอเค จนวันที่เราถ่ายเทปแรกเลย เราก็โทรไป พรุ่งนี้จะไปถ่าย MasterChef นะ อ่ะโอเค อี พี แรกอ่ะมันไม่ค่อยเห็นเราเท่าไหร่หรอก พอ อี พี สองอ่ะเตยได้จานที่ดีที่สุด เขาตกใจมาก เพราะว่าเขาไม่คิดว่าเราทำอาหารเป็นแล้ว เราไม่คิดว่าเราจะแบบโอ้ my god รังสรรค์มาเป็นแบบสปาเกตตี้ทุเรียนซาวน้ำอะไรของเราคือแบบมันเซอร์ไพรส์เขามากจริงๆอะไรเงี้ยเขาโทรมาคือเขาก็เสียงสั่นเครือเลยนะแล้วเขาก็บอกว่าแบบต่อไปเนี้ยแม่จะไม่สบประมาทเตยอีกแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยมันคือสิ่งที่เราพยายามมาตลอดเลยตั้งแต่เด็กกับพ่อว่าอาหารเราทำอาหารได้นะเส้นทางนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะนั้นแม่อะไรเงี้ยจนวันนี้มันเหมือนเป็นจุดประกายว่าแบบ เออจริงด้วยแม่แม่ยอมรับแล้วนะอะไรเงี้ย พอผ่านมาสักสามปี เราก็เริ่มบทบาทใหม่กับการเป็นแม่ คือตอนที่เรารู้ว่าเรากำลังจะมีน้องเนี่ย ตอนนั้นเรากำลังจะเปิดร้านอาหารทำให้เราต้องเบรกเรื่องร้านไปก่อน มันคืองานมันหายไปในช่วงเวลาที่เราแบบมีน้องพอดีอะไรเงี้ย แล้วก็ พอเราคลอดปุ๊บคืองานมันก็กลับมาพอดีมันเป็นช่วงแกลบที่แบบ ลงตัวสำหรับเรา มันเป็นจังหวะชีวิตที่ดีมากเลยคือเราอยากเห็นเขาออกมานะ เพราะว่าเราเห็นเขาดิ้นในท้องอะรู้สึกแบบลูกเราจะหน้าตาเป็นยังไง แต่วินาทีที่เขาดึงออกมาแล้วแบบออกมาแล้วร้องแง่อย่างเงี้ย ทุกอย่างที่เรากังวลอะหายไปแล้ว แล้วพอมันเห็นหน้าลูกอะเด็กคนนี้เหรอวะ ลูกเราเหรอ เฮ้ย หน้าตามันตลกจังเลยอะเนี่ยลูกเราอะนี่หนึ่งชีวิตที่เราจะต้องรับผิดชอบเขาแล้ว ดีใจอะดีใจที่เขาออกมาแล้ว เราได้เจอหน้ากันแล้วเนาะ เหมือนเราอะมือใหม่มากๆ ต้องล้วงปากแปรงฟันเปลี่ยนผ้าอ้อมแพมเพิร์สยังไง เหมือนลูกเราร้องมากๆอะไรเงี้ย แล้วเราเครียดอะแม่ก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ยเตยอย่าไปเครียด ยิ่งเครียดนมมันก็ยิ่งหายนะ แม่สอนมาตลอดคือให้เราอะอยู่กับความเป็นจริง moment เนี้ยมันคือความเป็นจริง เราอย่าไปคิดฟุ้งซ่านว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง เฮ้ยฉันจะรับมือมันได้ไหม มองความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้า ตอนนี้เราเป็นแม่ ลูกร้องคือลูกต้องการอะไร ลูกกำลังจะบอกอะไร เปลี่ยนผ้าอ้อมยัง สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ถูกถอดพิมพ์มาจากแม่เราอ่ะ พอเรามีลูกอ่ะ วันที่เราแบบกลับบ้านมา แล้วเราเห็นเขานอนอ้าปากหวอ ด้วยใบหน้าแบบไร้เดียงสา มันแบบเหมือนงานที่เราเหนื่อยมา มันหายเหมือนดีดนิ้วเลยอะเฮ้ยชื่นใจอะ น่ารักอะแล้วมันก็แบบเออสบายใจ จังเลยอะไรเงี้ย การแบ่งเวลาอย่างเงี้ยคือเราก็โชคดีที่ว่าคุณย่าใจดีรักหลาน คุณย่าก็จะมาคอยดูหลานกับพี่เลี้ยงในช่วงกลางวัน แต่ว่ายังไงกลางคืนเนี่ยเราก็คือขอต้องเป็นหน้าที่เรา เพราะว่าเราไม่อยากแบบทำให้ตัวเองนิสัยเสียว่าแบบไม่ไม่ดูลูกอะไรเงี้ย คือไม่ว่างานจะเช้าแค่ไหนคือเราก็ต้องดูลูกหรือเรากลับมาดึกแค่ไหนเราก็อยากจะแบบเอาลูกเข้านอนเอาให้นมลูกกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะพอตั้งแต่วันแรกที่จนถึงวันนี้เลยที่เราเป็นแม่คนแล้ว มันก็อดไม่ได้หรอกที่ความเป็นพ่อเป็นแม่เราก็คาดหวังว่าเราขอพรเลยแหละว่าให้ลูกเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแรงต่อสู้กับโลกใบนี้ได้ ขอแค่ว่าเขา มีจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะรู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้ easy สำหรับเขาไม่ได้ง่ายสำหรับเขานะ มันมีมุมที่โหดร้ายสำหรับเขา และเขาจะยืนอยู่ตรงนั้นได้ โดยที่วันหนึ่งมันไม่ต้องมีเราก็ได้อะ จุดเริ่มต้นที่ทำพาสต้าเลย อย่างแรกเลยก็คือชอบกินพาสต้ามาก เตยก็เลยเปิดร้านออนไลน์ค่ะ เป็นร้านขายพาสต้าเส้นสด ก็คือเราจะทำพาสต้าเส้นสดเนี่ยส่งร้านอาหาร ก็คือเหมือนเป็นซัพพลายเออร์เลย แล้วก็รับทำขนมปัง ขนมปังขายอยู่แล้วเป็นขนมอะไรเงี้ย แล้วก็มีงานพวกพิธีกรบ้าง หรือว่างานเชฟที่เป็นอีเวนต์อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า อาหารก็เป็น ครูที่คอยสอนเราเหมือนกันทุกๆอย่างมันมีขั้นมีตอนของมัน ใจร้อนไปก็ไม่ได้อะไร ใจเย็นไปก็อาจจะเสียได้ เวลาที่เหมาะสมเท่านั้นคือสิ่งที่ดีอะไรเงี้ย ไม่ว่าทั้งชีวิตหรืออาหาร อยากจะทำอาหารให้อร่อย ก็ต้องใช้เวลาที่เหมาะสม อยากมีชีวิตที่ดี ก็ต้องดำเนินแล้วก็ใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับเวลา